ของพ่อฮักของสาวบุญนี่แหละ เพิ่นก็ถามว่าวันเกิดน้องผิงเมื่อใด โดยสาวบุญก็ได้บอกว่าวันที่ 26 เดือน 6 เดือน 6 สากล พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นเดือน 6 ลาว จะเป็นเดือน 7 ลาวพุ้นเนาะ เดือนหน้า จำเบิ่งแต่ว่าใบแจ้งเกิดนะ แต่ละปีก็จัดให้เพิ่นทุกปี แต่ว่าปีนี้ก็คิดว่าเดือนที่ 26 ผ่านมานี้ โดยทางพ่อลาวก็ได้ฝากเงินมาให้เบิร์ดเดย์หลานสาวเนาะ หนึ่งคือพ่อใจดี โดยฝากมาให้ 200 หลอน หรือว่าอ้ายดิสเตอร์ หรือว่าอ้ายฮักของเฮาเนาะ เพิ่นก็ได้ฝากมาให้น้องผิง ใบเบิร์ดเดย์น้องผิงเนาะ ก็ 2 ล้านให้พี่น้องเอ้ย โดย แล้วก็ท่านที่สามเนาะ ท่านที่สามก็มีเอื้อยบิ้งกับอ้ายเพชร เพิ่นฝากมาให้น้องผิง 1 ล้าน โดย แล้วก็ท่านที่สี่ ท่านที่สี่คือแม่หนิงเนาะ แม่หนิงฝากมา 200 หลอน พ่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีพ่อมิ่ง ครอบครัวของพ่อมิ่งเนาะ ครอบครัวของพ่อมิ่งก็ฝากมาให้เป็นจำนวนเป็นเงินบาท 2,500 ทั้งเบิดมีอยู่ห้าท่านพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็เพิ่นได้ฝากมาให้ว่า เคยเบิร์ดเดย์น้องผิงนั่นแหละ โดยก็เป็นเดือนหน้าเด้อ ทางลูกก็ยังเก็บไว้อยู่เด้อแม่เด้อ เด้อพ่อเด้อ เอื้อยอ้ายเนาะ เก็บไว้ ไว้ซื้อเค้กซื้อหยังให้เพิ่น แล้วก็ส่วนที่เหลือเนาะ ทางเฮาก็คิดว่าซื้อนมมาไว้ให้เพิ่น ฝนตกกำลังเซาเนาะ โดย น้ำสิท่วมได้ทางนี้ เฮาสิดำนาได้บ่ปีนี้ น้ำอ่างเลยพ่อพี่น้องเอ้ย กำลังรถเอง กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสู่สู่คนเด้อ ก็ยินดีต้อนรับช่องสาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ถ่ายบรรยากาศบ้านของเฮาเนาะ แบบธรรมชาติ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา โอ้ หมากสีดาสุกผู้ หมากใหญ่ดี หมากสีดาหรือว่าหมากฝรั่งพ่อพี่น้องเอ้ย ฝนตกมาตั้งแต่เช้าๆ นี่ขนาดเราป้านไว้บ่ให้น้ำคลองลงได้นี่ แต่วันนั้นน่ะพอแห้ง แบบธรรมชาติทุ่งไฮ่ทุ่งนา ป้าลุงเอ้ยเนาะ โดย กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่สู่คน กะยินดีต้อนรับช่องสาวบุญบ้านนา อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาธรรมชาติเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างหลังสาวบุญนี่แหละ เป็นน้ำไฮ่นาของลุงพ่อพี่น้องเอ้ย เนี่ยธรรมชาติ เอาพี่ก็เข้าไปทางในบ้านเนาะ เข้าไปทางเฮือนของในบ้าน เฮือนทาพ่อทาแม่ นี่ก็ ตอนนี้ก็บ่ค่อยได้เข้าไป ฝนตกอยู่ซุมื้อค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้ฉีดน้ำเองมื้อนี้ ล้างรถสองคัน <laughs> สบายดีเด้อ เย็นบ่
น้ำนั่นไปเลย
น้ำอังเลยบ่
แม่นเลย นี่ อันนี้ออกมา
เนาะ ฝนตกขนาดเฮ็ดกันสาดก็ยังเปียก พระเข้า ท่งไฮ่ท่งนา แบบธรรมชาติ ฉีดรถใหญ่ ฉีดรถจักรให้ข่อยเด้อ
ฉีดเลย
ล้างนะบ่รถจักรนะ เออ รถน้องพิงแน่นะ รถงามน้องพิง รถใหญ่นี่ชนลายดิ้นอยู่ในบ้านบ่ขึ้นเลยบัดนี้ แต่สิขี่รถคันตัวนี้ไปเนาะ ล้างรถเองเลย เพราะว่าสิไปล้างในห้างก็คือว่าเอาแหละเนาะ
ล้างมากับนั่นคือเก่า
ล้างมาก็เหยียบขี้ตม
นี่เอาฉีด
ฉีดพอบ่ให้มันเกาะ
ช่วงไหนมันแดดจังไปล้างอยู่ห้างเพิ่น
อิหยังนี่นะ โอ้ กาวบ่นี่นะ
กาว
เกี่ยวขี้ตม
เพิ่น
เดี๋ยวเพิ่นติดหนี้เฮาได้เนาะ
ถ้าฉีดแล้วมันหลุดเลย
เออ ที่มันติดโลบอกโลบาให้ ไปพี่น้องเอ้ย แบบบ่ยอมลงทุนเลย บ่ต้องมี ไว้เนาะ ป่าลุง ล้าง ฉีด
70 80 หมดเลย
70 80 แล้วบ่เดี๋ยวนี้
เกือบ เอ้า เกือบแสนเลยนะ
โอ้ น้องพิงไปโรงเรียนเด้อป้าลุงมื้อนี้เนาะ เพิ่นไปโรงเรียนมื้อนี้ ทั้งสบุญกับว่าตรงนี้ก็ฝนตก หลังจากที่ว่าให้ว่าตรงนี้ไปส่งเพิ่นไปโรงเรียน ทั้งสบุญก็อยู่ซักผ้าซักผ่อน พอมื้อเช้านี่คือว่าเห็นหน้าแดดแน่แล้วเนาะ บัดสายๆ มาบัดลงมาอีกฝน โอ้ เมื่อกี้นี่มาแต่เฮือนแม่อ้วน พ่อพี่น้องเอ้ย ไปสระผมเฮือนแม่อ้วนเนาะ ลงมาเมื่อกี้นี่เกือบมาบ่ได้ โอ้ย คือว่าตกพิลึกพิโล อ่ะ จังใดกะสิประมาณนี้ค่ะพี่น้องเอ้ย ท่งไฮ่ท่งนาเนาะ ยังคือตามหลังกันคักแท้นี่ มาแต่ไสนี่ โอ้ สองไอ้น้องเรา ทั้งพี่อ้ายของหมอยาวเพิ่น จักเราเว้าหยัง ไปว่ามาแต่ตลาดบ่เราวะ
ไปนะ
พี่อ้ายของหมอยาว
โอ้ แม่นคือว่าไปตลาดคือ
ประตูเล็กแต่สีลอกบ่แหละนี่ ฝนตกใส่
โอ้ย ฝนตกแต่มัน
มาเบิ่งต้นไม้ต้นตอกนำกัน เรื่องเข้าไปเบิ่งใน <coughs> ข้างเฮือนข้างซานให้พี่น้องเอ้ย หน้าบ้านหน้าซอง บรรยากาศ อ่ะเนาะ <coughs> วันนี้กะทางสาวบุญกะ มีทางแม่กับพ่อเพิ่นได้ฝากเงินมาซื้อนมให้น้องน้ำผิงให้พี่น้องเอ้ย กะได้ซื้อให้เพิ่นแล้วเนาะ นมเป็นเครื่องใช้เครื่องสอยเพิ่นอยู่ในเทิงเฮือนเพิ่นแหละ ทางบ่าวทองมีเพิ่นเอามาเมื่อเช้านี่ คักก็ดีน้ำแล้วเนาะ โอ้ ซำนองบาดนี้ ถ้าว่าฝนตกลุกขึ้นลงมาสิได้สิดำนาได้อยู่บ่
เมื่อกี้เราว่าบ่อยากหว่านกล้าแต่หัวปีเลยเราอะ ดำก่อนหมู่แล้วมันออกมาแล้วนกมากินของเฮาก่อนเบิดแล้ว
ก็คือว่าได้เรามีหม่องไปอยู่เนาะ
ที่จริงอะเราอยาก
จะเป่งลงไปดองเราก็ได้ เป่งเพอหนองเราอะมันมีท่ออยู่เด้ แต่ว่าตอนนี้เราอัดฮูไว้ให้หญ้า หรือว่าให้ต้นหมกต้นหยังต้นหญ้ายังบ่ตายได้ เวลากล้ามันยาวเลยจังเป่งลงไปพุ้น หนองเราอยู่พุ้น แล้วมีหนองอยู่ นี่ก็สิหน่อยน้ำฮวกได้สิหน่อยนี่ น้ำฮวกกบ น้ำฮวกเขียด เพลงยังมีอยู่ หมกน้ำฮวกเนาะ ฝนตกดีก็ไปไฮ่ไปนาก็บ่ได้ คนมาบ้านก็ไปนาก็ยากอีกว่านี่
ผู้อยู่นาก็จะมาบ้านบ่
ผู้อยู่นาอยากไปมาบ้าน ผู้อยู่บ้านอยากไปนา
มาเฮือน
บ่สลับกันบ่ เนาะ เอี่ยมเลย ขนาดฉีดสิได้ยังเอี่ยมอีกเนาะ ป๊า ขี้ตมตกลงพื้น พออัดฉีดลงมา
มันหนัก มันสิแล่นบ่ไหวเลย หนัก
อัดขี้ดอกขี้ดิน เบิ่งเด้อ รถน้องพิงนะ เอี่ยมเลย รถน้องพิง เป็นชื่อรถน้องพิงเลยนี่นะ นี่เบาะก็บ่ถ้วยข่อยเลยนี่นะ เบาะลูกสาวเจ้าเฮ็ดขนมติดนี่ เอา เป็น <coughs> เกี่ยวขนม เมื่อกี้นี้ไปเพื่อนแม่อ้วน ขี้ตมโอบเลย ต้องคัดเนาะ ต้องบ่คัดนี่ก็สิเข้าสนิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เวลาเฮาไปลุยขี้ตมมาเนาะ ต้องใส่แปรงขัด ถ้าบ่ใส่แปรงนี่มันก็จะเข้าสนิม ภาษาไทยมันเข้าสนิมเนาะ แต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าเข้าขี้เมี่ยง <laughs> แล้วก็ต้องมีล้างหน่อย นี่แหละ รถผู้มีพระคุณพ่อแม่พี่น้องเลย รถน้ำพักน้ำแฮง ที่ว่าพ่อเราได้เอาให้เนาะ ก็ทางสาวบุญก็บ่มีอย่างอื่นที่ว่าสิตอบแทนทางพ่อเราพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เป็นรถพ่อฮักคันนี้เนาะ รถของพ่อฮักที่เพิ่นซื้อให้ เอาตะ <coughs> เป็นรางวัลทำความดีของพ่อเราอะเนาะ เป็นรางวัลทำความดีแล้วลูกเด้อ เห็นไหม ขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อหลายๆเด้อพ่อเด้อ นี่ทางเฮาก็ได้อยู่เฮือนอยู่ซาน อัปเดตอยู่เฮือนอยู่ซานให้พ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิ่งนี่แหละ กะเฮ็ดตัวนี้มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดีอย่างเสียอย่างเนาะ ดีนี่คือเวลาฝนตกฝนดิน มันกะบ่พาเข้ามาพี้เนาะ แล้วมันแดดมันหยังมันกะบ่เข้ามา แต่ว่ามันอยากมันมืดแน่เนาะ เวลาเฮาเบิ่งทางหน้าบ้านเนาะ เบิ่งอยู่ทางหน้าบ้านเข้ามา นี่ทางสาวบุญสิ นี่ก็สิประมาณนี้เนาะ มันก็อยากมันมืดแน่ แต่เรื่องฮ่มเรื่องฮอยนี่ โอเค รถใหญ่มาส่งหยังเด้บาดนี่ โอ้ ใช้ได้สองเครื่องเนาะ อ๋อ โอ้ รถใหญ่เข้ามา แต่วิดสายไฟเนาะ ว่าสิจ้างให้เพิ่นนี่ให้อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดึงสายไฟขึ้นให้อีกเนาะ ถ้าว่านั่นก็อยากซื้อหลักใส่อีกหลักหนึ่ง มองหน้าทางนะ ถ้าเป็นไปได้ แต่ว่าทางอันมันต้องให้เพิ่นเฮ็ดทางถนนก่อน ถ้าบ่เฮ็ดทางถนนนี่มันบ่ได้ เขาสิฝังไปถืกที่เพิ่นเนาะ เพิ่นกะเวลาเพิ่นเฮ็ดถนนหนทางกะสิยาก เบิ่งก่อน สายไฟมันก็เตยหลายแล้ว เวลารถใหญ่หยังมามันก็อันตรายพ่อพี่น้องเอ้ย ไป จังใดกะเบิ่งนมทางพ่อเพิ่นซื้อมาให้ทางลูกสาวก่อน เฮือนของสาวบุญกะบ่มีบันไดแล้วบัดนี้ เฮ็ดไปเฮ็ดมากะเนาะ ล้างถ้วยล้างบ่วง นี่ก็ที่มันเปียกนี่มันเปียกฝนตกแล้ว ทางว่าทางมีเพิ่นล้างรถเนาะ ล้างรถแล้วน้ำมันไหลลงมาพี้ โดย ไป เข้าไปเบิ่งนมก่อนเด้อ ป้าลุงเอ้ย บัดนี้ ไปเนาะ ขึ้นมาแล้ว เบิ่งทางนม โอ้ ทางพ่อหลักผู้ใหญ่ซื้อให้เนาะ นมซีแก๊ส นมซีแก๊ส แล้วก็เพิด สบใหญ่สบหนึ่ง แล้วก็สบน้อยสบหนึ่ง กระดาษทิชชู่เปียก กระดาษทิชชู่แห้งเนาะ แล้วก็น้ำยาซักผ้าน้องพิง ส่วนหลายน้องพิงหั้นเพิ่นสิใส่น้ำยาตัวนี้ให้พี่น้องเอ้ย น้ำยาซักผ้าตัวนี้ ตัวนี้เลย น้ำยาซักผ้า ตัวรุ่นเพิ่นเคยใช้ตลอดเลยนี่เนาะ โดย โอ้ เบิดบ่แม่นเกือบ 2 ล้านปลาย 3 ล้านพุ้นไปจักนี่เนาะ โดย อ่ะ ไปพี่น้องเลย ได้บอกมาเนาะ ตอนนี้กะได้เงินที่แม่ ทั้งแม่เพิ่นซื้อซอยนี่กะ อยู่ในเฮือนพี่น้องเอ้ย กะมืดๆ แน่เด้อเนาะ มันฮ้อนแน่ กะเสียงพัดลมกะดังแน่ พัดลมไอ้เพิ่นแถมมันบ่จักกันแหละเนาะ โอ้ย กะนมซีแก๊สเนาะ นมซีแก๊สนี่ ที่ให้ทางพ่อเพิ่นซื้อมาเมื่อเช้านี่พ่อพี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้ว่าเท่าไหร่เนาะ นมซีแก๊สแล้วกะซีแก๊ส แล้วกะแพมเพิร์ส เพิร์สน้อย ตัวชุดใหญ่นี่ก็ 300,000 ปลายเห็นบ่ได้เนาะ เพิ่นซื้อตัวใหญ่นี่ แต่ตัวน้อยน่ะมาไว้เพิ่นใส่แบบสำรองมาซื้อตัวน้อยเนาะ ไว้เพิ่นใส่สำรอง แล้วก็มีกระดาษดอกกระดาษทิชชู่เนาะ โดย มีดอกน้ำยา เก็บมาไว้ตอนเฮามีเงิน เพราะว่าตัวนี้หั้นมันจำเป็นกับลูกเฮา พ่อพี่น้องเอ้ย จำเป็นแฮงเนาะ เพราะว่าเป็นจังไดก็ว่าจำเป็น เพราะว่าเฮาขาดตัวนี้บ่ได้เลย ตัวนี้ขาดบ่ได้ ตัวนี้ ขาดตัวนี้นี่ คือเฮาอย่างอื่นนี่คือว่าคือของใช้ของสอยของพ่อของแม่นี่ ยังพอหยุดได้เด้ เฮาคือแป้งครีมหรือว่าสบกสบู่เฮานี่ เฮาบ่มีเฮากะบ่ใช้สิเนาะ แต่ตัวนี้หั้นขาดบ่ได้เลยพ่อพี่น้องเอ้ย โดย กะได้เงินจากพ่อจากแม่ได้เอื้อยเนาะ เพิ่นได้ชดช่วยเข้ามาพ่อพี่น้องเอ้ย กะนี่ก็ได้แจ้งบอก เพราะว่าที่ผ่านมาเนาะ เฮากะทาง FC เพิ่นก็ถามมาบัดนี้เนาะ มันก็เลยวันที่ 26 มาแล้ว แต่ทางสาวบุญว่าเป็นวันเกิดน้องพิงเนาะ ได้พ่อใจดีของพ่อฮักของสาวบุญนี่แหละ เพิ่นก็ถามว่าวันเกิดน้องพิงเมื่อใด โดยสาวบุญก็ได้บอกว่าวันที่ 26 เดือน 6 แต่จริงหั้นเป็นเดือน 6 เดือน 6 ลาว เดือน 6 สากลพุ้นเนาะ เดือน 6 สากล พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นเดือน 6 ลาว แต่เป็นเดือน 7 ลาวพุ้นเนาะ เดือนหน้า วันที่ 26 เดือนหน้าเนาะ คือว่าแหละ เฮาไปเวียกไปงานคุมื้อแหละ เฮาก็จำเบิ่งแต่ว่าใบแจ้งเกิดนะนะ แต่ละปีก็จัดให้เพิ่นทุกปี แต่ว่าปีนี้ก็คิดว่าเดือนที่ 26 ผ่านมานี้ โดยทางพ่อลาวก็ได้ฝากเงินมาให้ ให้เบิร์ดเดย์หลานสาวเนาะ หนึ่งคือพ่อใจดี โดยฝากมาให้ 200 หลอน หรือว่าเป็นเงินกีบก็ได้ 4 ล้าน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ 4 ล้าน 2 แสน โดย แล้วก็มีทางอ้ายดิสเตอร์ หรือว่าอ้ายฮักของเฮาเนาะ เพิ่นก็ได้ฝากมาให้น้องผิง ใบเบิร์ดเดย์น้องผิงเนาะ ก็ 2 ล้าน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย แล้วก็ท่านที่สามเนาะ ท่านที่สามก็มีเอื้อยบิ้งกับอ้ายเพชร เพิ่นฝากมาให้น้องผิง 1 ล้าน โดย แล้วก็ท่านที่สี่ ท่านที่สี่คือแม่หนิงเนาะ แม่หนิงฝากมา 200 หลอน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย 200 หลอนก็ได้อยู่ 4 ล้านคือกันเนาะ 4 ล้านปลาย โดย แล้วก็มีพ่อมิ่ง ครอบครัวของพ่อมิ่งเนาะ ครอบครัวของพ่อมิ่งก็ฝากมาให้เป็นจำนวนเป็นเงินบาท 2,500 ทั้งเบิดมีอยู่ห้าท่าน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ก็เพิ่นได้ฝากมาให้ว่า จะเคยเบิร์ดเดย์น้องผิงนั่นแหละ โดย ก็เป็นเดือนหน้าเด้อ ทางลูกก็ยังเก็บไว้อยู่เด้อแม่เด้อ เด้อพ่อเด้อ เอื้อยอ้ายเนาะ เก็บไว้ ไว้ซื้อเค้กซื้อหยังให้เพิ่น แล้วก็ส่วนที่เหลือเนาะ ทางเฮาก็คิดว่าซื้อนมมาไว้ให้เพิ่น บาดนี้ซื้อนมมาไว้ให้เพิ่นสี่แก๊ส นี่ แก๊สละ 5 มื้อ บางเทื่อก็บ่ฮอด 5 มื้อ พ่อแม่พี่น้อง แก๊สหนึ่งนี่มีอยู่เก้าเนาะ เก้าแพ็ค เก้าแพ็คน้อย แพ็คหนึ่งมันมีอยู่สี่กล่อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาวบุญสิแกะให้เบิ่งเนาะ แพ็คหนึ่งมันมีอยู่สี่กล่อง กล่องละสี่ เป็นนมไอคิว คือกินมาตั้งแต่เกิด นมไอคิวเลยเนาะ แต่ราคาก็อยากสูงแน่พี่น้อง แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ใส่ลูกมันแหละ นี่แพ็คหนึ่งบ่ สี่กล่องตัวนี้เนาะ แพ็คหนึ่งคือสี่กล่องนี่เนาะ โดย แต่มีเก้าแพ็ค แก๊สใหญ่เนาะ มีอยู่เก้าแพ็ค มีอยู่เก้าแพ็คเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ก็สี่แก๊สนี่เฮาสิเบิ่งว่าสิได้อยู่จักมื้อเนาะ แต่ที่ผ่านมาหั้นสาวบุญได้จดไว้เนาะ แต่เพิ่นกินมื้อวันที่ 14 กินอยู่มื้อวันที่ 14 แล้วมีอยู่สามแก๊ส แต่มื้อวันที่ 27 แต่เบิดสามแก๊สนี่เนาะ แต่สี่แก๊สนี่มันสิได้จักมื้อพ่อพี่น้องเอ้ย หรือว่าได้จักเดือน ฮอดเดือนอยู่บ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ แต่ว่าเพิ่นน่ะเป็นบางมื้อเนาะ บางมื้อเพิ่นก็กินเก่ง บางมื้อแบบว่าถ้าเพิ่นไปโรงเรียนนี่ก็ไค ถ้าว่าเพิ่นสิกินเก่งช่วงกลางคืนน้องผิงน่ะเนาะ เฮาก็เลยซื้อเครื่องใช้ของลูกพ่อพี่น้องเอ้ย มาไว้เนาะ โดย จั่งใดทางสาวบุญและทางน้องผิงเนาะ หรือว่าทางเฮาเป็นตางหน้าแม่ของน้องผิง ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อใหญ่ใจดี อ้ายดิสเตอร์ แล้วก็เอื้อยบิ้ง อ้ายเพชร แม่หนิง โดย แล้วก็พ่อเม้ง ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา นอนหลับก็ขอได้เงินหมื่น ตื่นมาก็ขอได้เงินแสนเด้อ แบมาขอได้แก้วมณีโชติเนาะ คนฮ้ายอย่ามาใกล้เด้อ ขี้เดียดจังได๋อย่ามาเข้ามาหาเนาะ ขอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในครอบครัว คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ นอนหลับก็ขอได้หมื่นเนาะ ตื่นมาพบพ้อแต่สิ่งดีๆ เด้อทุกๆ คน โดย สาธุเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ ถ้าบ่มีทางพ่อและแม่เอื้อยและอ้ายเนาะ ทางเฮากะคือเว้าหั้นแหละ จักสิอยู่กะอยู่ได้กะอยู่ คือสิซื้อให้ลูกกินเต็มที่กะบ่ได้ กินกะแบบประหยัดนั่นแหละเนาะ กะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อทุกๆ คนที่เข้ามาสุดซอยทางสาวบุญเนาะ ที่ฝากเงินฝากคำ ฝากมาแต่ละเทื่อ ทั้งพ่อและแม่และเอื้อยและอ้ายเนาะ เพิ่นก็ให้ทุกเทื่อ แต่เทื่อที่นี่ก็เป็นพิเศษแน่พ่อพี่น้องเอ้ย พิเศษจั่งใด เพิ่นก็ฝากมาเบิร์ดเดย์หลานสาว แต่ว่าทางเฮาก็เก็บไว้อยู่ เงินจำนวนนั้นไว้จัดให้เพิ่นเดือนหน้าเนาะ แต่ตอนนี้เฮาก็ซื้อตัวแล้วเพิ่นจำเป็นมาให้ก่อน จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อ สาธุเนาะ โดย ตอนนี้เฮาก็ได้ส่วนตัวที่ว่าเครื่องลูกของเฮาใช้นี่แหละ จำเป็นที่สุดเลยพี่น้องเอ้ย คือเฮาเป็นพ่อเป็นแม่นี่ เฮาแบบคือเว้าหั้นแหละ ตัวใดที่มันบ่จำเป็น คือของเฮานี่มันเบิด เฮายังอดได้เนาะ แต่ของลูกนี่อดบ่ได้อีหลี อย่างน้อยนี่นมลูกนี่ยังเหลืออยู่ประมาณสามแพ็คนี่ เฮาต้องดิ้นรนแหละเนาะ เพราะว่าเฮาต้องได้ซื้อมาไว้ให้ลูกเฮาแหละ ถ้าเหลือสามแพ็คกับตัวนี้หั่น ถ้าสาวบุญนี่ต้องได้อย่างน้อย แต่บ่ให้เคยให้ขาดเนาะ เฮาต้องให้ซื้อเพิ่นกินตลอดเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นกินแต่แรกๆ หั่นเป็นนมพุ่นเนาะ บัดนี้เพิ่นฮอด 2 ปีแล้ว 2 ปีเพิ่นเริ่มกิน 2 ปีปุ๊บเลย ทางสาวบุญก็เปลี่ยนเป็นกินนมกล่อง บัดนี้เพิ่นก็กินนมกล่องไปไหลมาเลย บัดนี้เป็นเบอร์ 3 รสจืด เพิ่นบอกว่าอยู่ประเทศไทยสิถูกกว่า แต่ว่าเฮาก็บ่เคยไป ช่วงบ่เคยซื้ออยู่ไทยจักเทื่อเนาะ แต่ว่าก็เพิ่นก็มาบ้านเฮากะ ถ้าเว้าแหละพ่อพี่น้องเอ้ย พอเพิ่นเสียค่านู่นค่านี่เนาะ กะเพิ่นกะสิคิดค่ากำไรแหน่จักหน่อยจักหน่อยแหละ เฮาไปเฮาก็เสียค่ารถค่าลาคือเก่า โดย ได้แบบนี้มาแหละก็ดีมุกดีใจแล้วเนาะ โดย คลิปนี้กะสิประมาณนี้เด้อ ก่อนอื่นขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจแรงใจตลอดมาและก็ตลอดไปเนาะ โดย ไปแล้ว สบายดี